ขออนุโมทนาบุญ ขอสาธุบุญกับท่าน
ครับ ครับ อยู่กับผมแบงค์ บุญกวี
ตามพาคุณ
นี้พามาเดิน
ขอให้ครอบครัวของท่านมีแต่ความสุข
เที่ยวงานที่วัดสำโรงนะครับ
หวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา
น่าจะเป็นงาน
ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี
เฉลิมฉลองซุ้มประตู
อย่าทุกข์กว่าคน อย่าจนกว่าใคร
นี่ครับ ซุ้มประตู
สาธุ
อันใหม่ โอ้ ศาลาสองชั้น
ขอประชาสัมพันธ์ถึงคณะกรรมการผู้ที่ถือเงินนะครับเนาะ
คณะกรรมการ
ขอเป็นเงินย่อย ซึ่งเพิ่นมาอยากมาทำบุญ แต่เพิ่นบ่มีเงินย่อยแลก ขอความอนุเคราะห์คณะกรรมการ
นี่ทางนี้ดู
คณะกรรมการทางวัดสำโรงของเรา ขอเรียนเชิญที่มีเงินเอาเงินมาให้ทางคณะกรรมการแลกให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่จะมาร่วมทำบุญด้วยครับผม
บรรยากาศก็โอเคครับ ร่มรื่นดี สวยงามนะ ฝั่งโน้นเป็นคอนกรีตหมดแล้ว ฝั่งนี้ยังนะครับ ฝั่งนี้ยังเป็นพื้นดินอยู่ ถือว่าวางระบบ <coughs> ได้ดีนะ กับพื้นที่ ผมก็ไม่เคยเข้ามานะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ก็เป็นหอนาฬิกา อันนี้น่าจะเป็นไอ้อะไร กุฏิวะ อันนี้น่าจะเป็นกุฏิพระสองชั้นนะ ตึกสองชั้น นี่ก็หอนาฬิกา เอ้ย หอระฆัง
คุณพ่ออุทัย กาลพัฒน์
สร้าง
บ้านหนอง
โอ้ ดูเหมือนพื้นมันทรุดนะครับ พื้นมันทรุด
ร่วมสมทบทุนกับทางวัดสำโรงของเรา
นี่ครับ พื้นมันทรุด
100 บาท ก็ขอให้คุณพ่อมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้
ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ได้ใช้งานหรือเปล่านะ
สิ่งใดขอให้คุณพ่อ
หอระฆังตัวนี้
สมความมุ่งมาดปรารถนา
แต่ที่แน่ๆ คือพื้นมันทรุดครับ อย่างเห็นๆ เลย
สำหรับคณะกรรมการวัดนะครับเนาะ ผู้ที่ถือ
พื้นทรุด
ขอความกรุณา ขอความกรุณาคณะกรรมการวัดที่ถือ
ด้านนอกน่าจะไม่ได้ตอกเข็มนะ น่าตอกแต่
แลกนะครับผม
ด้านบนนะ คาน
แต่ว่าเพิ่นสิมาเฮ็ด
นี่น่าจะเป็น
แบ่งพันเนาะ ก็เอามาให้บริการเพิ่นแน่ ซึ่งกับผมผู้เว้าก็บ่มีเงินติดตัว
กุฏิ
ให้อีพ่อเพิ่นแลกก็ได้
สามเณรก็น่าจะพักอยู่บนศาลา เพราะอันนี้ก็ไม่ใช่ โอ้ กำแพงมันถล่ม
อย่างยิ่งครับท่านพระครู
วัดสำโรงนามมังกรนำเป็นสุข ได้ใช้ทุกข์หมดกังวลที่
ตรงนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นอะไรยังไง
ฉะนั้นจึง
เป็นบ่อสระ
วันที่ 16 เมษาเชิญมาเถิด
เพราะฝั่งนี้มันเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาครับ อันนี้ก็เป็นทีมงานหมอลำ
ร่วมทำบุญฉลองซุ้มประตูด้วย ช่วยพัฒนา
ฝั่งนู้นก็ก่อกำแพง
สำเร็จเสร็จสิ้นไป ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมพี่น้องสาธุชน
นี่ดูเหมือนเขตไร่นาเลยครับ
ในการคณะผ้าป่า
โอ้ สามเณรนั่งสูงจัง
ที่วัดสำโรงมีการทำบุญร่วม
ฝั่งเวทีก็หมอลำ ได้ข่าวแว่วๆ ว่าเป็นทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กำลังตั้งนะ
ส่วนที่เจดีย์จะมีการปิดทองพระรูปเหมือนหลวงพ่อพระ
ฝั่งนู้นไม่รู้ว่าเป็นแคมป์ของหมอลำหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะฝั่งนู้น ทีมงานคณะหมอลำ
การทำบุญประจำวันเกิด ท่านมีคำพูดไว้ว่า
อากาศยังมืด
เกิดมาว่าประเสริฐ มีวันเกิดทั้ง 7 วัน วันไม่หวั่นไหว จะขึ้นรถลงเรือทั้งเหนือใต้ ต้องอาศัยวันออกบอกเวลา จากอาทิตย์ถึงจันทร์อังคารพุธ ไม่สิ้นสุดหมุนเวียนเปลี่ยนทุกครา พฤหัสศุกร์เสาร์เขานำพา เราเกิดมาแค่ 7 วันอันนี้แหละ นี่คือทำบุญตักบาตรประจำวันเกิด เชิญท่านพ่อผู้ช่วยประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ
นี่เราจะพาเข้ามาดูนะ นี่นะครับ ข้างในเป็นสองชั้น
ส่วนญาติโยมที่มาด้านหน้าประตูจะมีคณะกรรมการชาวบ้าน ท่านได้ปักโบให้กับท่านทั้งหลาย ก็ถือว่าเราได้ร่วมบุญกับคณะสงฆ์วัดสำโรงนะ วัดสำโรงเป็นวัดที่กำลังพัฒนาและก็เป็นจุดศูนย์กลางของการพัฒนาทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง
นี่ก็กุฏิ
แล้วก็มีกิจกรรมหลายๆ อย่าง ทางส่วนราชการคณะสงฆ์ได้มาจัดกิจกรรมที่วัดสำโรงเป็นประจำ ดังนั้นก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์และญาติโยมพี่น้องที่เป็นชาวพุทธ ไม่หยุดอยู่กับที่ สร้างคุณงามความดีมาโดยตลอด ท่านจึงบอกว่ามีดีที่ไหนทำไว้เถิดท่าน การบุญสุนทานควรรีบเร่งแสวงหา ถึงใครจะว่าก็ไม่ต้องระแวง
นี่ฝั่งนี้ก็เป็น
ควรรีบเร่งการบุญสุนทาน อย่ามัวพะวงลุ่มหลงแต่ทางโลก มีทุกข์และก็โศกไม่มีแก่นสาร ชีวิตนิสัยของใคร
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอสวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอสวัสดีครับ
ที่บานอยู่